และจดหมายว่าไง
อ่านหน่อยฮะท่านประธานอ่านหน่อย
เอาละครับ วันนี้ก็เป็นวันเกิดนะครับ แหมตอนนี้คุณพินพี่ตุ๊กตานะครับ
ใครนะฮะ
พิจิตรา
พิจิตร
หรือพี่ตุ๊ก
คุณพิจิตรพี่ตุ๊กวันนี้ก็เป็นวันที่คุณแม่เจ็บปวดนะฮะ
เฮ้ย
เฮ้ยจะเจ็บปวดยังไงเล่า
วันเกิด
เกิด
อ่าแล้วเวลาเกิดออกมาแม่คลอดออกมาแม่คุณยิ้มแต้เหรอ
อ๋อใช่ใช่
เออใช่ และหน้าหนาวด้วยยิ้มแล้วหุบไม่ลงเลย
เนื่องในงานวันชาตะ
คุณ วันเกิด
เออ
เกิด
วันเกิดคุณพิจิตตาหรือพี่ตุ๊กที่น่ารักจากน้องๆซอยร่วม
โอ้ย
อ๋อ
อ๋อ
เกิดออกที่วิดีโอเลยเนี่ย
น้องๆซอย
วันเกิดก็อวยพรเขาหน่อยแล้วกันไหนๆเขาก็
อ่ะ อวยพรหน่อย
รู้รู้รู้ทั่วประเทศปัญญาซาอุนน
อ่าเขาจะได้ซื้อของไลฟ์พิกเจอร์ไปดูแม่ม้วนนี้มีอวยพรวันเกิดเขา
เออ เออ อวยพรหน่อยพี่เพชร
พี่เพชรเป็นผู้ใหญ่แล้วอวยพรหน่อยดีกว่า
อวยพรเป็นเพลงผมไม่เป็นฝรั่ง
อะไร
อวยพรก็ขอให้โชคดีให้สุขภาพดีไอ้ Happy Birthday เนี่ยร้องให้เป็น
เออร้องไม่เป็นเหรอฮะก็อวยพรอตีอวยพรก็ได้
ไม่เป็น ครับ
อวยพรได้
ผมบอกให้ร้องเป็นเพลงเลย
เอออย่างนั้นดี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 
ยังไงยังไงยังไง
วันนี้
ร้องเป็นเพลงแบบ
เออ ร้องเป็นเพลงอ่ะวันนี้เป็นอ่ะวันนี้
อ๋อ วันนี
เออ้วันดี
วันดี
เป็นสีวัน
เป็นสีวัน
วันสำคัญ
วันสำคัญ
วันเกิด
วันเกิด
ประเสริฐศรี
ประเสริฐศรี
ขอให้
ขอให้
ท่านเจ้าภาพ
ท่านเจ้าภาพ
จงโชคดี
จงโชคดี
อย่าได้มี
อย่าได้มี
โรคภัย
โรคภัย
มาเบียดบัง
มาเบียดบัง
ประสงค์ใด
ประสงค์ใด
ขอให้ได้
ขอให้ได้
ดั่งสมประสงค์
ดังสมประสงค์
สี่แยกราชประสงค์
สี ไปทำไมสี่แยกราชประสงค์
ไปซื้อพวงมาลัยเจ็ดสีเจ็ดศอกไหว้พระพรหมไง
กินเกี๊ยว
อ๋อ
ประสงค์ใด
ประสงค์ใด
ขอให้ได้
ขอให้ได้
ดั่งใจนึก
ดังใจนึก
จะอยู่ตึก
จะอยู่ตึก
ขอให้ตึก
ขอให้ตึก
ไม่มีบันได
ไม่มี ไม่มีบันไดจะขึ้นยังไง
ก็พี่ตุ๊กเขารวยแล้วเขาใช้ลิฟต์
อ๋อ
อ๋อ
จะอยู่ตึก
จะอยู่ตึก
ขอให้ตึก
ขอให้ตึก
ละโหฐาน
ระโหฐาน
ถ้ามีแฟน
ถ้ามีแฟน
ขอให้แฟน
ขอให้แฟน
หน้าบานบาน
หน้าเออเดินไม่ครับซอยครับบ้านเหรอ
ยิ้มแย้มแจ่มใสจิตใจเบิกบานน่ะ
เลิงล่า
เออถ้ามี
หน้าตาเบิกบาน
สุขสำราญ
สุขสำราญ
ท่วนทั่ว
ท่วนทั่ว
ครอบครัวเอ่ย
ครอบครัวเอ่ย
ฮะก็ขอให้จงโชคดี
ก็ขอให้จงโชคดี
ฮะในงานวันเกิด
ในงานวันเกิดจบแล้ว
จบแล้ว พอแล้ว
พอแล้ว
ไอ้ฮอก <laughs> จบแล้ว
เออเขาจบแล้วเขาบอก
เหรอ
ถือว่าเราก็อวยพรให้เต็มยศไปแล้ว
ครับผมก็มาที่เนี่ยถูกแล้วฮะจัดงานวันเกิดไม่ว่าจะขึ้นบ้านใหม่หรือบ้านเก่าเฝ้าน้องเมียเพียจากแม่ยาย
เออ
ด่าก็มาจัดกันที่นี่ได้
อ๋อ
ติดตามความบันเทิงหลากหลายรูปแบบได้ที่ Channel Right Comedy กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ และอย่าลืมกดรูปกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้แจ้งเตือนคลิปสนุกๆ ให้ท่านได้ดูกันครับ